สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมมีกลยุทธ์การเทรดด้วย indicator ตัว Super trend ครับ โดยเราจะใช้หลาย ๆ Time Frame นะครับ มาหาจังหวะการเปิด Order แล้วก็ปิด Order ขั้นตอนการทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปเลยครับ สวัสดีพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในอาทิตย์นี้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยผมมีกลยุทธ์การเทรดด้วย indicator ตัว Super trend ครับ โดยเราจะใช้หลาย ๆ Time Frame มาหาจังหวะการเปิด Order แล้วก็ปิด Order ครับ เทคนิคในวันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในส่วนของ Stock Forex แล้วก็ Crypto จากคลิปที่แล้วนะครับ EP ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ ที่ผมมีการแชร์ในเรื่องของการใช้ Indicator ตัว Super trend และจะมีการปิดออเดอร์นะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนสีของตัว Indicator Super trend นะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมเห็นโอกาสนะครับที่เราจะปรับปรุงในเรื่องของการปิดออเดอร์ ให้สามารถมีการปิดออเดอร์ที่เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งขั้นตอนในวันนี้นะครับ ผมจะใช้ Indicator ตัว Super trend นะครับ มาหา Time Frame ที่เล็กลงนะครับ แล้วก็หาจังหวะการปิดออเดอร์นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เรามาทำการติดตั้ง Indicator กันก่อน Indicator ที่จะใช้วันนี้นะครับ เราจะใช้ในส่วนของ Indicator ตัว Super trend ครับ ตัว Indicator Super trend นะครับ ผมจะใช้ตัว Multiple นะครับ อยู่ที่ สาม และ Indicator อีกตัวนะครับ ที่จะใช้ก็คือตัว Moving Average ครับ เราจะใช้เป็นค่า Exponential ครับ แล้วก็ใช้ Period อยู่ที่ สองร้อย ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้ง Indicator นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดการเปิดออเดอร์นะครับ ว่าจะมีการใช้ Time Frame ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันใน part ถัดไปเลยครับ ครับสำหรับ part นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการเปิดออเดอร์ทั้ง Buy และ Sell นะครับ โดยก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายภาพรวมของคอนเซปต์วันนี้กันก่อนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะใช้ Time Frame ด้วยกัน สาม Time Frame นะครับ ในการหาจังหวะการเข้าเทรดออเดอร์แล้วก็ปิดออเดอร์ โดยเราจะแบ่งเป็น Time Frame ใหญ่ Time Frame ขนาดกลางนะครับ ที่เอาไว้เข้าออเดอร์นะครับ แล้วก็เป็น Time Frame ขนาดเล็ก ที่เอาไว้ในส่วนของดูการปิดออเดอร์นะครับสำหรับ Time Frame แรกที่ผมเลือกใช้นะครับ Time Frame ใหญ่เนี่ยวันนี้ผมจะใช้ที่ Time Frame เอช หนึ่ง ครับสำหรับ step ที่ หนึ่ง ครับ เราจะต้องมองหานะครับที่ Time Frame เอช หนึ่ง เนี่ยเราจะดูว่าในส่วนของกราฟเนี่ยมีการปิดตัวสูงกว่าตัวเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย และตัว Super trend นะครับเป็นสีเขียว เพื่อบ่งบอกว่าในส่วนของทิศทางราคาเนี่ยเป็นในส่วนของขา buy อยู่ครับ จากนั้นในส่วนของ step ที่สองครับ เราจะย่อ time frame ลงมาเป็น time frame ขนาดกลาง หรือ time frame ที่เราจะใช้ในการเข้า Order นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมใช้ที่ time frame เอ็ม สามสิบ สำหรับ step ที่สองนะครับ เราจะรู้ว่ากราฟเนี่ยที่ time frame เอ็ม สามสิบ นะครับ ต้องมีการปิดตัวสูงกว่าตัวเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เป็นการ confirm ว่าในทิศทางของ time frame กลางเนี่ยเป็นไปตามทิศทางของ time frame ใหญ่นะครับ จากนั้น step ที่สามครับ เราจะรอนะครับให้ในส่วนของตัว Indicator Super trend เนี่ยมีการเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว เมื่อครบแล้วนะครับ ในส่วนของ step ที่สี่ครับ เราจะทำการเปิด Order Buy สำหรับกลยุทธ์ในวันนี้นะครับ การเปิด Order Buy นะครับ เบื้องต้นนะครับ เราจะวาง Stop Loss นะครับ ที่ตัว Super trend สีเขียวนะครับ ไล่ลำดับกันไปนะครับ ถ้าในส่วน Super trend นะครับ มีการยกตัวสูงขึ้นนะครับ แต่ยังไม่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เราก็จะเลื่อน Stop Loss ตามไปเรื่อยๆนะครับ ครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ในส่วนของตัว Order นะครับ ไม้นี้เนี่ยเราสามารถปิดได้กำไรไปนะครับ แต่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ตัวกราฟเนี่ยไม่มีปิดต่ำกว่าตัวเส้น Indicator ตัว Super trend สีเขียวเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยในแง่ของการเปิด Order วาง Stop Loss ใน Time Frame เอ็ม สามสิบ นะครับ ก็เลยยังไม่มีการ cut Order นะครับ แต่ว่าเรามีการปิด Order ที่สูงกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราย่อไปดูในส่วนของ Time Frame เอ็ม สิบห้า ครับ ตรงนี้จะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่เราจะวาง Stop Loss นะครับ หรือการปิด Order นะครับ เมื่อไรก็ตามนะครับ ที่ตัว Time Frame เอ็ม สิบห้า ครับ Indicator ตัว Super trend นะครับ มีการเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดงนะครับ ในกราฟแท่งถัดไปให้เราทำการปิดออเดอร์ทันทีนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราจะได้ในส่วนของราคานะครับ ที่มีการปิดออเดอร์ที่ดีกว่า ในส่วนของรอให้ Time Frame เอ็ม สามสิบ และมีการเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนในส่วนของขั้นตอนการเปิด Order Buy กันอีกครั้งครับ step ที่หนึ่งนะครับ เราจะดูที่ Time Frame เอช หนึ่ง นะครับ กราฟต้องปิดสูงกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย และตัว Super trend นะครับ ต้องเป็นสีเขียวครับ จากนั้นเราจะย่อ Time Frame มันอยู่ที่ Time Frame เอ็ม สามสิบ เราจะ confirm ตัวกราฟนะครับ ต้องปิดสูงกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ และในส่วนของ step ที่สามนะครับ ตัว Super trend ต้องเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว เมื่อพบแล้วนะครับ เราจะทำการเปิด Order Buy โดยเบื้องต้นนะครับ เราจะวางตัว Stop Loss นะครับ เป็นตัว Indicator Super trend Line นะครับ สีเขียวนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้ากราฟมีการปิดตัวนะครับ ที่ต่ำกว่าตัวเส้น Super trend สีเขียวนะครับ ก็ให้ทำการปิด Order ทันทีครับ แต่ถ้ากรณีที่เราย่อไป Time Frame เอ็ม สิบห้า แล้วนะครับ ในส่วนของ Time Frame เอ็ม สิบห้า เนี่ย Indicator Super trend เนี่ยมีการเปลี่ยนนะครับ สีจากสีเขียวเป็นสีแดงเมื่อไหร่ ก็ให้ทำการปิดออเดอร์เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะได้ราคาการปิดออเดอร์ที่ดีกว่านะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Sell Step กันบ้างครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ครับ เราจะไปที่ Time Frame เอช หนึ่ง ครับ เราต้องดูว่าในส่วนของตัวราคานะครับของกราฟเนี่ยมีการปิดตัวต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย และนะครับตัว Super Trend ต้องเป็นสีแดง จากนั้นเราจะทำการย่อ Time Frame ลงมาที่ เอ็ม สามสิบ เราจะต้องเช็คว่าในส่วนของกราฟนะครับมีการปิดตัวต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เมื่อพบแล้วนะครับเราไปทำการ confirm ในส่วน step ที่ สาม ก็คือในส่วนของตัว Indicator Super Trend นะครับต้องมีการเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง จากนั้นเราจะทำการเปิด Order Sell นะครับในกราฟแท่งถัดไป ซึ่งนะครับในการวาง Stop Loss นะครับเบื้องต้นที่ เอ็ม สามสิบ เราจะวาง Stop Loss ที่ตัว Indicator Super Trend สีแดงนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้ากราฟมีการปิดตัวที่สูงกว่าตัว Indicator Super Trend สีแดงนะครับ ให้ทำการปิดออเดอร์ได้ทันทีนะครับ แต่จากรูปนะครับจะเห็นได้ว่าตัวกราฟนะครับไม่มีการปิดตัวสูงกว่าตัว Indicator Super Trend สีแดงนะครับ ให้เราเฝ้าระวังนะครับที่ Time Frame เอ็ม สิบห้า นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ตัว Indicator Super Trend นะครับเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวเมื่อไหร่ ก็ให้เราทำการปิดออเดอร์ได้เลยทันทีครับ เดี๋ยวเรามาทวน step การเปิด Order Sell กันอีกครั้งนะครับ ขั้นตอนแรกครับดูที่ Time Frame เอช หนึ่ง ครับ กราฟต้องมีการปิดตัวต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย และตัว Super Trend ครับต้องเป็นสีแดง จากนั้น confirm ที่ตัว Time Frame เอ็ม สามสิบ กราฟนะครับต้องมีการปิดตัวต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เช่นเดียวกัน และตัว Super Trend นะครับต้องมีการเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง จากนั้นนะครับทำการเปิด Order Sell นะครับในกราฟแท่งถัดไปนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่กราฟเนี่ยปิดตัวสูงกว่าเส้น Super Trend สีแดงนะครับ ให้ทำการปิดออเดอร์ได้ทันทีนะครับที่ Time Frame เอ็ม สามสิบ แต่ว่านะครับเพื่อเป็นการมอนิเตอร์ให้ตัวเราได้ราคาการปิดออเดอร์ที่ดีที่สุดนะครับ ให้ย่อ Time Frame ไปที่ เอ็ม สิบห้า ครับ แล้วก็เฝ้าระวังนะครับตัว Indicator Super Trend นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวเมื่อไหร่ก็ให้ทำการปิดออเดอร์เช่นเดียวกัน เดี๋ยวใน part ถัดไปนะครับ ผมได้นำกลยุทธ์นี้นะครับ ไปเขียนเป็นตัว EA ครับ และทดลอง run ในตลาดจริงนะครับ ผลที่ได้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับและนี่เป็นผลการ backtest นะครับ ผมใช้ Product ในส่วนของทองนะครับในการ backtest ครั้งนี้นะครับ Time Frame ที่ใช้ในการเข้า Order ก็คือ เอ็ม สามสิบ ระยะการ backtest ครับใช้เวลา หนึ่ง ปีครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เดือน สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เดือน สิบ ครับจำนวนการออกออเดอร์นะครับทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ออเดอร์ด้วยกัน เปอร์เซ็นต์ winning นะครับได้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัว maximum drawdown นะครับอยู่เพียงแค่ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ และในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ profit ครับได้อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับกลยุทธ์นี้นะครับเหมาะในช่วงตลาดที่เป็นเทรนครับสำหรับตัวค่า test เบื้องต้นนะครับที่ผมใช้ setup ในส่วนของ EA เนี่ยผมใช้หลอตเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า และใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ครับ กลยุทธ์วันนี้นะครับได้ strategy rank ไปทั้งหมด สอง ดาวครับ เพราะว่าตัว maximum drawdown นะครับน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และตัวเปอร์เซ็นต์ profit ครับมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจ EA นะครับอยากได้ EA ไปทดลองใช้นะครับ ติดต่อขอเข้ามาได้ทางอีเมลครับ แต่ว่าอย่าลืมทำการ back test นะครับ forward test แล้วก็ทำการ optimize ค่าดูก่อนนะฮะ สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดคิดว่าคลิปวิดีโอมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมหน่อยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมจัดทำในทุกๆสัปดาห์สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเทรด สวัสดีครับ